สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการรีวิว ตู้ลำโพงนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสมาถ่ายนะครับ ก่อนส่งงานนะครับ เป็นชุด ตัว สิบสอง นิ้ว กลางสองดอก แล้วก็ แหลมสองดอกนะครับ เดี๋ยวพาให้ชมนะครับ อ่า ก็ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ดอกที่ใช้นะครับ วันนี้ที่ผมใช้ประกอบลงตู้ตัวท็อปก็จะเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นแม่เหล็ก neo นะครับตัวนี้ เป็นลำโพง แปดจุดเก้า ลิตรนะครับ เป็นแม่เหล็ก neo นะครับ เบานะครับ ความไวสูง นะครับตัวนี้ แล้วก็แหลมก็เราก็จะใช้เป็นสอง ตูดนะครับ ก็จะเป็นของ แปดจุดเก้า ลิตรเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ ห้าหนึ่งหก พี นะครับ สิบหก โอห์มนะครับตัวนี้ แล้วก็ปากปากที่ใช้ก็จะเป็นปาก ลายเล่นะครับตัวนี้ มันจะมืดนิดนึงนะครับ ก็มาถ่ายตอนกลางคืน ส่วนตัวตู้ ก็จะมี passive นะครับ เป็น ระบบ สามทาง passive นะครับ โดยใช้การแยก ฝั่งซ้ายนี่จะเป็น mid low อันนี้เป็น mid high นะครับ แล้วก็จะมี high ไว้ตรงกลางนะครับ แต่เวลาต่อสายมาจาก cross แล้วก็ทำเป็นสองทางปกตินะครับ เพราะว่า ตัว network ตัวนี้เราแยกมาเป็นสามทางนะ เป็น passive ก็ให้รายละเอียดเสียงที่ชัดเจนนะครับ ตู้รุ่นนี้ก็จะมีการปรับปรุงนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นชุด linking นะครับ ที่สามารถ ตั้งได้นะครับ โดยไม่ติดสลักนะครับ เรามองด้านนี้ไม่ติดนะครับ ถ้าเราตั้ง ก็เป็น เอกลักษณ์ของเราเองนะครับ ก็ออกแบบนะครับ เป็นของเราเองนะครับ ตัวนี้ จะหามุมชัดๆนะครับ นะครับ ชุด linking นี้เรา ออกแบบเองนะครับ ก็สามารถ เลื่อนเก็บได้นะครับตัวนี้ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวด้านข้างก็มีมือจับนะครับ ให้ข้างละหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยว จะมีโอกาสมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนประกอบเสร็จนะครับ ก็วันนี้ก็มี เวลานิดหน่อยมามาถ่ายให้ชมนะครับ ตอนประกอบลงดอกกันนะครับ ตู้พร้อมใช้ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ใบละ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็น สิบสอง นิ้ว สอง ดอก แล้วก็ไฮสองดอกนะครับ ลำโพง แปดจุดเก้า ลิตรทั้งเซ็ตนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ สวยงามมากนะครับชุดนี้ เรื่องเสียงดีมากนะครับ ก็จะมีคลิปก่อนหน้านะครับที่ไป demo แล้วก็จะ ลงคลิปไปให้ฟังนะคลิปก่อนก่อนหน้านะครับ ลองไปไล่ดูนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น เอ็ม เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ เอ็ม เอ็กซ์ สองหนึ่งสอง นะครับ ก็ท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือว่าเข้าไปดูทาง Facebook ช่างแม็ก MC Audio แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า มัน มองไม่ค่อยชัดนะครับ ไว้โอกาสถ่ายตอนกลางวันจะลงคลิปไว้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ